สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยฮะแต่วันนี้ ไลฟ์สดนี้ฝากถึงไอ้พวกที่ชอบท้าตีท้าต่อยหน่อยนะ ขออนุญาตไม่อ่านคอมเมนต์นะฮะนะขออนุญาตไม่ทักใครนะครับแล้วก็ไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ
ไปลูกไป เอ้ยเจ็บปะเนี่ย
คือจะพูดว่า ไอ้พวกที่ชอบมานั่งไลฟ์สดแล้วออกคลิปอะไรพวกเนี้ยท้าตีท้าต่อยไม่ว่าจะเป็นท้ากูท้าไอ้โป้ท้าไอ้กงนะ ทุกคนนะครับในตัวละครในเรื่องนี้รู้ว่า นี่ต้องกินนมรู้ว่าแอลีนเสริมกระดูก นะ กูจะบอกไม่จัดนะบอกเลยว่า อยู่จุดนี้ใช่ป่ะ คนก็ติดตามกูเยอะ นะ คนติดตาม ผมเยอะ นะ แล้วผมไปนั่งมัวแต่ อ๋อเขาท้ามากูต้องรับกูต้องต่อยให้คนอื่นรู้ คนติดตามกูเยอะเขาก็เห็นหมดว่า ไอ้ห่าเป็นมึงเป็นตัวแบบอย่างให้มันที่มันไม่ดีกับเด็กและเยาวชนเวลามีเหี้ยอะไรก็ต้องใช้กำลังตัดสินปัญหาไม่ใช่ จะมาให้นั่งใช้กำลังตัดสินมันไม่ใช่ นะ เดี๋ยวขออนุญาตไม่อ่านคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะเดี๋ยวต้องขับรถเดี๋ยวจะพูดไปด้วย เติมสีผมมาครับ เติมมาก่อนที่ว่าวันไปชกไง
กูคนจำไม่ได้บอกเลย
กลัวคนจำไม่ได้สัตว์ นะ คือ ไม่ว่าคุณจะ อะไรก็แล้วแต่นะแต่คุณมาไลฟ์สดนะครับทั้งคุณท็อปนะ ไอ้ท็อปตาไฟอะไรของมึงเนี่ย
ซ้ายก่อน
นะแล้วก็จะเป็นพี่เด่นก็ดีนะสื่อเขาก็มองอยู่ เขาเอาไปลง YouTube ว่ามึงว่าพวกคุณมึงเนี่ยทั้งหลายเนี่ยมาท้าต่อยท้าตี
เลี้ยวซ้ายอีกที ซ้ายซอยหน้าซอยที่บ้านนี้
มาท้าต่อยท้าตีท้ายิงท้าอะไรกันท้าแทงอะไรกันเพื่อ นะต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่อยากดังเนี่ยแต่เขาประโคมข่าวเนี่ยคุณก็รู้ว่ากระแสช่วงนี้มันแรงอยู่ใช่ป่ะ
มาเลย
แป๊บนึง
เฮ้ยมีตู้อะไรเข้ามาแล้ววะ
ตู้อะไรมันอยู่ข้างหน้านะตู้เนี้ย
ตู้แดงเหรอ
เออ
ไป
กูต้องไปวนอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ไม่วนออกข้างหน้าเลยออกสายหลังเลยไง
ไม่ออก
ออกข้างหน้าป้ากูหน่อย
แล้วไปออกนะ
ก็ออกข้างหน้าไง สงสัยจะลวนสลวน จูน
ปิดกระจกสิ
จะสั่งนม
อะไรสด
ก็ไล่ไปดิ ใครกัดหัว
ทำไมจอดรถอย่างเงี้ย โอ้โหแป๊บหนึ่ง
พูดว่าวะมืดตึงเลย
เอา มองไม่เห็นเลย จอดรถได้เหี้ยมากนี่ถนนรถวิ่งนะเว้ยไม่ได้ไว้จอดรถ บอกกรรมการหมู่บ้านหน่อยดิ เจอแล้วไหนป้าหมู
แล้วป้าหมูอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพูดให้ฟัง มาแป๊บ
ขี้ ขี้ เอาอะไรปะ เพิ่งกินนมไปนะ
กินชาไอ้ไปกินนมเมื่อกี้
เออ
อ่ะ
ไม่ต้องกินแล้วเขาสั่งของเขาแก้วเดียว
เสร็จแล้วเนี่ยนะคุณมาไลฟ์สดท้านู่นท้านี่กันใช่ป่ะ คุณบอกคุณไม่อยากดังอย่างนั้นอย่างนี้ นะไม่ได้ต้องการให้ใครมาเป็น FC ไม่ต้องการ FC ไม่ต้องการอะไรแต่คุณมาไลฟ์สดอย่างนี้คนเขาติดตามคุณก็รู้กระแสช่วงนี้มันดังนะใครเข้ามากัดผมเนี่ยดังหมดใครเข้ามากัดไอ้โป้เนี่ยดังหมดใครเข้ามากัดไอ้กงเมืองมินเนี่ยดังหมด นะคนก็ตามมันอยู่ถูกต้องว่าแต่คุณก็ยังมาไลฟ์สด นะพอคุณไลฟ์สดเนี่ยนะนู่นนี่นั่นคุณเจ๋งอย่างนั้นเจ๋งอย่างนี้เดี๋ยวเด็กมันเอาอย่างทำตามมาทำยังไงอ่ะ คุณลองคิดดูสิครับ นะพวกคุณลองคิดดูนะครับว่าเด็กเนี่ยมันมองกันอยู่เนี่ยนะถ้าเด็กมันทำตามมาสมมติว่าโรงเรียนนี้เอ้ยไอสัตว์ กูเจ๋งเว้ยเดี๋ยวกูไลฟ์สดก่อนไอสัตว์เจอกูว่าตรงไหนก็ได้ถ้ามันทำขึ้นมาจริงๆอ่ะมันไปเอาปืนยิงกันจริงๆอ่ะ มันจะต้องมีการสูญเสียป่ะ ฮะมันก็ต้องมีการสูญเสียถูกป่ะ ถูกต้องป่ะ พวกมึงจะมาทำให้มันกระแสมันดังขึ้นมาอีกทำไมวะในเมื่อมันจบไปแล้วพวกกูก็ทำบุญกันไอ้เหี้ยมึง จะมาไลฟ์สดเพื่ออะไร ฮะ
ขอกระเป๋าหน่อยดิ
สมควรที่จะทำตัวอย่างให้เป็นแบบอย่างให้เป็นตัวอย่างที่ดีครับนะ ไม่ใช่ คุณ ยอมรับแหละนะว่าช่วงนี้กูก็กระแส มาแรงนะในเมื่อกระแสมาแล้วเนี่ยทำไมไม่ทำอะไรที่แบบไอสัตว์ที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะ มึงไม่ได้ทำไปให้ตัวอย่างที่ดีไอ้เหี้ย คำพูดคำจาเนี่ยกูเอาบอกยอมรับเลยกูก็ไม่ใช่คนพูดเพราะ เข้าใจป่ะกูก็พูดไอ้เหี้ยไอสัตว์ ไอ้ควยไอ้เหี้ยมึงกูพูดไม่ใช่คนพูดเพราะอยู่แล้ว นะ แต่มึงแทนที่มึงจะแบบ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกมึงอ่ะทำไมมึงต้องออกมาต้องออกมาดิ้น เหมือนไส้เดือนโดนน้ำร้อนกูก็ไม่เข้าใจ กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม มึงจะออกมาดิ้นทำไม ฮะ ไม่เข้าใจใช่ป่ะ มึงจะออกมาพูดให้กูสดกูเจ๋งไอสัตว์มาเจอกูได้นี่มาไอสัตว์ไอเหี้ยมึงไปยุ่งกับพี่กูทำไมกูยังงงเลยทุกวันนี้กูยังงงเลยกูไปยุ่งกับใครวะ ฮะ กูงงไงวะงงใจพวกมึงว่ากูเนี่ยไปยุ่งกับใคร พวกกูนี่ไม่ได้ยุ่งกับใครเลยนะแล้วกูจะบอกให้นะครับนะไอ้คุณมึงนะครับนะไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยที่มาท้ากูท้าไอ้โป้เนี่ยนะ คือมึงเข้าใจป่ะว่าไอ้โป้กับไอ้กงเนี่ยมันมีแผลกันมา พวกมึงเข้าใจกันป่ะ ไอ้โป้กับไอ้กงเนี่ยมันมีแผลกันมามันก็เลยท้าต่อยท้าตีกันท้าชกกันมันเรื่องปกติ แล้วมึงเป็นควยอะไร มึงมีแผลอะไรกับกูครับ ฮะกูไปทำอะไรให้มึง มึงก็ไม่แล้วมึงที่มึงออกมาท้าออกมาตีออกท้ายิงท้าอะไรเนี่ยคือมึงมีแผลอะไรกับพวกกูครับ ฮะ คือมึงมีแผลอะไรกับพวกกูครับ ไม่มีนะครับ เข้าใจป่ะ พวกกูไม่มีแผลอะไรกับพวกมึงไอ้เหี้ย นี่มึงลองไปเปิดหนังเรื่องไอ้นี่ดูนะเรื่องมึงกูอ่ะ นะไปเปิดหนังเรื่องมึงกูดู นะมึงกูเพื่อนกันจนวันตายอ่ะ ที่พี่โจ๊กเขาแสดงอ่ะครับ ที่เขากระทืบไอ้เพื่อนพระเอกอ่ะ มันพูดไว้ว่าอะไร คนเราไม่มีเพื่อนกันไอ้สัตว์แต่มึงไปกระทืบเขา คือขอทำไมก็เหมือนกันน่ะ นะคนเราไม่มีเรื่องกันไอ้เหี้ยแต่มึงมาท้าตีท้าต่อยทำไมเพื่ออะไรครับ
โรคประสาท
นะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกมึงไม่อยากดังอย่างนี้ไม่ใช่มึงไม่ใช่ไม่อยากดังไอ้เหี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าอยากดัง เข้าใจว่าไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าอยากดังเลยแหละ ถ้ามึงอยากดังทำไมมึงไม่ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์หรือให้มันให้ว่าเป็นสร้างสรรค์เกี่ยวกับเป็นแบบดีที่เป็นแบบอย่างให้กับสังคมและเยาวชนน่ะ
แบบอย่าง
ต่อให้หน้ามึงลายนะไอ้ท็อปตาไฟอะไรเนี่ย หน้ามึงลายมันไม่เกี่ยวว่าหน้ามึงจะมีลายหรือไม่มีลายคนเขาจะดูถูกมึงยังไงมันไม่สำคัญเว้ย ใช่ป่ะ แค่มึงทำดีเนี่ยเหี้ยคนเขาก็ชื่นชมแล้ว เอาเวลาเนี่ยที่จะมาท้าตีท้าต่อยกับคนอื่นไอ้สัตว์เอาเวลาไปตักบุญทำบุญอ่ะ ตักบาตรทำบุญดีกว่าตอนเช้าเนี่ยให้กับชีวิตมึงเองเนี่ยดีกว่าอีก
ไปกวาดลานวัดเดี๋ยวก็คนเดี๋ยวก็ดังแล้ว
เอาง่ายๆเลยเนี่ยมึงนั่งมึงสักนุงสักหน้าเนี่ยนะ เนี่ยมึงทำดีต่อไปเดี๋ยวก็ต้องมีคนเห็นเอาไม่ต้องอะไรเนี่ยแค่คนแก่ข้ามถนนเนี่ย แค่คนแก่ข้ามถนนเนี่ย มึงช่วยพยุงเขาหรือช่วยจูงเขาเนี่ยนะช่วยนำเขาข้ามถนนเนี่ยช่วยเขาข้ามถนนเนี่ยข้ามไฟแดงเนี่ยแค่นี้
คนตาบอดก็ได้
แค่นี้มึงก็ได้บุญแล้วหรือว่าจะคนตาบอดก็ได้ ยังมีประโยชน์สักฝ่าเลย สิ่งที่พวกมึงทำมันไม่มีประโยชน์รู้ว่า รู้ตัวบ้างว่า สิ่งที่พวกมึงทำเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ แถมเป็นแบบอย่างให้เยาวชนไอ้เหี้ยแม่งใช้ความรุนแรงอีก
อะไรอ่ะ
ยืมขอกินบ้าง
เดี๋ยวกันไม่กินคำนึง ไม่กินหมูยองเลยไม่กินหมูยองเลย
อะไรดังๆกินก่อน
อย่าพูดใหม่บอกเลย
กูไม่กลัวหรอก นะแต่กูก็เก่งในถิ่นของตัวกูเองแต่ให้กูไปกูก็ไม่ไปหรอกเพราะกูไม่เคย
ให้มันมาปะล่ะ
นี่ เพราะกูไม่เคยไปไลฟ์สดท้าใครตีท้าใครต่อยเข้าใจป่ะ นะ
ให้มันมาถิ่นเราเรามาปะ
ฟังไว้นะครับนะว่าผมนะครับหรือกูเนี่ยนะครับไม่เคยไปไลฟ์สดท้าใครตีท้าใครต่อย รู้ไหมหรือถ้าใครจะท้ากูก็ให้มาหากูที่บ้านนี่ ให้มาที่ถิ่นกู เพราะกูเก่งในถิ่นใช่ป่ะ เพราะกูไม่เคยเก่งนอกถิ่น ทำไมเหรอไอ้เหี้ยใครท้ากูแล้วกูต้องไปด้วยเหรออย่างนี้คนแม่งท้ากู100 คนกูก็ต้องไป100 คนเนี่ย ไอ้สัตว์ชีวิตกูมีสาระไอ้เหี้ยไม่ได้จำเป็นต้องแบบใครท้ากูกูต้องไปใครท้ากูต่อยกูต้องไปต่อยทั้ง100 คนไอ้สัตว์กูคนไอ้เหี้ยไม่ใช่โรบอคอปไอ้สัตว์ที่ได้ไม่ต่อยไม่เจ็บไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่กูคนธรรมดานี่ไอ้สัตว์ทำมาหาแดกไอ้สัตว์ยุงกัดยังเจ็บเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่ซูเปอร์แมนเว้ยไอ้สัตว์ ชิบหาย
ไปเรียนหน่อย
<laughs> กูไอ้เหี้ยไม่เข้าใจพวกเหี้ยดิ
ใจเย็นหน่อย อย่าท้ากูเลยกูทำมาหาแดก
ถ้าวันไหนกูแข็งแกร่งเหมือนซูเปอร์แมนหรือโรโบคอปนี่นะไอสัตว์นะหรือกูเป็นซูเปอร์ฮีโร่เมื่อไหร่นะ แล้วค่อยมาท้ากูรู้ป่ะกูเอาหมดอ่ะแต่นี่กูไม่สามารถมึงบ้าเปล่า จ่อยคือใครไม่รู้ นะก็บอกแล้วนะครับตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วว่ากูไม่ได้ศาสนาสนับสนุนให้เยาวชนเด็กและเยาวชนใช้ความรุนแรงรู้ป่ะ จบได้ก็จบไปคุยกันดีกว่าคุยจบได้ก็จบก็มันก็จะดีแต่นี่อะไรโอ้โหทำเป็นตัวอย่างไม่ดีมึงบอกมึงไม่อยากดังไม่อยากอะไร แต่สิ่งที่มึงออกเนี่ยเขาแชร์กันในโลกโซเชียลกระแสมันแรง พอเขาแชร์กันไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้เหี้ยพอเด็กมันเห็นปุ๊บมันก็เอาเยี่ยงอย่าง ถึงเวลาปุ๊บมันมีปัญหากันเฮ้ยมึงแทงกับกูเปล่ามัดมือแทงมึงมัดมือแทงกูเปล่าไฟกูเปล่า เพื่ออะไรวะ อะ ไม่มีประโยชน์ไอ้สัตว์รู้ป่ะ กูจะบอกให้
ไอ้พวก
ผู้ใหญ่เขาดูอยู่เนี่ยนะเขาบอกเลยว่าเขาก็จะพูดเลยว่าอ๋อไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่มีสาระเหี้ยเลยแถมให้เด็กทำตัวอย่างให้เป็นไอ้ ทำเป็นแบบอย่างให้เด็กมันดูแบบไม่ดีอีกบอกให้เด็กมันทำตาม ไอเด็กมันก็มองว่าไอ้เหี้ยไอ้แม่งเท่ว่ะเจ๋งว่ะไอสัตว์ท้ามาพี่เลไม่เอาโคตรสดเลยเดี๋ยวกูทำบ้างดีกว่า
เท่ว่ะ สดว่ะ กูไปท้าเพื่อนกูว่าเรือ
ไอสัตว์ พอมันทำขึ้นมาแล้วมันเกิดการสูญเสียขึ้นมาถ้ามันแทงกันตายจริงๆทำไงอ่ะมึงรับผิดชอบอะไรกับชีวิตเขาไหวเปล่า ถ้าลูกเขาตายไปทั้งคนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงรับผิดชอบชีวิตเขาไหวเปล่าไอ้คุย
เพราะมีไอดอลที่เหี้ยอย่างพวกมึงอะ
ฮะมึงรับผิดชอบเขาไหวเขาชีวิตเขาไหวเปล่า
โชคดีนะ
<laughs> สวัสดีตีโซน <laughs> ใจเย็นเลยใจเย็นอยู่แล้ว นี่คือแบบมันรำคาญใช่ป่ะไอ้ห่าจะออกคลิปออกไลฟ์สดเหี้ยอะไรนักหนา ทำตัวอย่างมึงจะคิดว่ามึงจะเป็นไอดอลคนอื่นหรือว่ามึงจะทำให้คนแสดงให้คนอื่นเขาดูเนี่ยมึงแสดงในสิ่งที่ดีเหี้ยไม่ใช่ว่าแสดงในสิ่งที่ไม่ดี คนเรามันก็ไม่ได้มีดีไปซะทุกอย่างหรอกกูบอกให้ แต่ด้านดีๆมันก็มีเว้ยของแต่ละคนน่ะทำไมมึงไม่เอาด้านดีออกมาโชว์อ่ะ ฮะ ไอ้เหี้ย แสดงแต่ด้านที่มันไม่ดีเหี้ย แล้วมึงออกมาแล้วมึงแชร์กันต่อไปน่ะแชร์กันต่อไปน่ะกูถามหน่อยไอ้เหี้ย นะอย่างที่กูบอกเด็กมันดูเด็กมันก็เอาเยี่ยงอย่าง ไม่ทำให้ตัวให้มันดีขึ้นมาวะ ทำตัวแบบนี้โหตายแล้ว
สังคมเป็นอย่างนี้ไง
ประเทศไทยทุกวันนี้เหี้ยเขาดูถูกกันมาถึงไหนถึงไหนแล้ว มึงรู้มั้ยฝรั่งเนี่ยนะอันนี้ฝรั่งเขาพูดกับกูนะ เขาพูดทำนองว่า ประเทศไทยเนี่ยแม่ง บ้านป่าเมืองเถื่อนไอ้เหี้ย ไอ้อาเหี้ยอะไรก็ต่อยไอ้หาเหี้ยอะไรก็ตีไอ้ฮะไอ้อาเหี้ยอะไรก็ฟัน มึงดูฝรั่งเนี่ยไอ้สัตว์ที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเหี้ยเขาโดนตีไปตั้งเท่าไหร่โดนคนไทยตีไปเท่าไหร่
เขาเลิกมาเที่ยว
เพราะมีคนอย่างพวกมึงนี่แหละรู้ว่า ประเทศไทยมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไม่ก้าวไปข้างหน้า หัดทำอะไรมันสร้างสรรค์เว้ย กูไม่อ่านเว้ยคอมเมนต์กูไม่อ่านอ่านแล้วเสียสุขภาพจิต ว่าพวกเกรียนมันเยอะ พวกที่แบบไอสัตว์วันไว้ไม่ทำเหี้ยอะไรไอสัตว์นั่งอยู่หน้าจอคอมแล้วก็หน้าจอมือถือแล้วก็เห่าด่าคนอื่นไปวันๆไม่ได้ทำประโยชน์เหี้ยเลย งานการทำบ้างว่าก็ไม่รู้หรือว่านั่งทำงานแต่ก็แอบเล่น Facebook แอบเข้ามาด่าอู้งงอู้งานเหรอ ฮะ ไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าไอ้พวกเนี้ย อ่านไปเสียสุขภาพจิต ไม่อ่านขับรถแล้วก็บ่นไปเรื่อยอะให้พวกมึงนั่งฟังกูกูไม่อ่านหรอก
กูก็นั่งฟังมึงนะเนี่ย
เออ ก็ดีฟังต่อไป
เดี๋ยวกูเก็บโทรศัพท์มาเล่นก่อนอู้งานหน่อย
เออ ไอ้ห่า ทำทั้งทีเล่นทั้งทีนะกูบอกให้เลยนะไอ้สัสถ้ามึงจะเล่นคอมนะนั่งอยู่หน้าคอมนั่งมองจอมือถือเนี่ยมึงทำทั้งทีมึงทำให้มันมีประโยชน์เว้ย ไอ้สิ่งดีๆทำไมมึงไม่แชร์แชร์ไปเลยอ่ะน้องคนนี้ต้องการความช่วยเหลือ ลุงคนนั้นพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แชร์ให้ไปให้คนเขามาช่วย
แนะนำนะไอ้คนที่ว่าชอบมาอะไรท้าตีอ่ะ
เออ ไม่ต้องหรอกกูพูดเอง
ไม่ใช่ให้มันไปเนี่ยไปทำพวกคนชรา
เออนะ20 บาท30 บาทอ่ะมึงไม่ต้องอะไรเนี่ยนะคนแก่ที่เขาทำงานไม่ได้เนี่ยเอาคนใกล้ๆบ้านมึงเนี่ยนะ มึงซื้อไก่ย่างกับหมูปิ้งเนี่ยไปให้เขาเนี่ย20 บาทเขาก็ดีใจแล้ว เออทำหรือเปล่าล่ะเคยทำไหมฮะเคยทำบ้างไหมหรือว่านั่งจอแต่มึงนั่งมองแต่จอมือถือแล้วก็ด่าคนอื่นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีแต่ตัวมึงเองยังไม่ได้ทำไม่เคยทำเหี้ยเลย นะ เคยบ้างป่ะ กูเริ่มรำคาญกับไอ้กล้องหน้ารถกูแล้วเนี่ย
ก็มึงเสือกไปเสียบแบตมันไง
ชีวิตพวกมึงยังไม่เคยทำเหี้ยอะไรขึ้นมาให้มันเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบว่า จริงๆมึงไม่ต้องทำออกสื่อก็ได้ นะ ทุกวันนี้กูก็ทำหมาเหมอเนี่ยกูซื้อเนี่ยหมาข้างจรจ่ายข้างถนนเนี่ยบางทีกูไม่ออกสื่อกูซื้อให้หมาเนี่ยกูก็ไม่จำเป็น รู้ป่ะ คนเราเกิดมาต้องมีน้ำใจ นะ ทุกคนน่ะแหละนะกูบอกเลยว่า ทุกคนน่ะมันมีนะต่างทุกคนเนี่ยในจิตใจเนี่ยมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี มันจะมีทั้งที่ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี นะ แต่ทำไมมึงไม่ใช้ด้านดีออกมาให้คนอื่นเขาเห็น มึงบ้าปะเนี่ย เอาด้านดีออกมาให้คนอื่นเขาเห็นทำด้านดีให้ไว้ไอ้ด้านไม่ดีเก็บไว้ใช้ที่บ้านอย่าเอามาใช้ในสังคม รู้ไหม มันไม่เกิดประโยชน์ไอ้ด้านไม่ดีของพวกมึงอ่ะ กูก็เคยกูก็ไม่ใช่คนดีกูก็เหี้ย ทำไม่ดีมาก่อนเหี้ยเลยเหี้ยสุดๆเลยอ่ะ ใครว่าเหี้ยแล้วกูเหี้ยกว่า รู้ป่ะ ใครว่าเหี้ยแล้วกูเหี้ยกว่า เหี้ยสุดๆเลยแหละ แต่ทำไมอ่ะเหี้ยแล้วทำไงอ่ะเหี้ยแล้วเลิกดิ เธอดูผมข้างหลังเลย
เห็นแล้วแหละ
ทำไมไม่บอกกูอ่ะ
ก็เห็นตั้งนานแล้วแต่เห็นมึงกำลังพูดอยู่เลยไม่บอก
อย่างนี้ทำไงอ่ะ
ทำใจ
โอ้
เดี๋ยวเข้าปั๊มดิ เธอพี่จะสนใจเอาครีมมาขายหรอ
งอนเป็นตูดเป็ดเลยเหี้ยกูเห็นข้างหน้ามันนี่กูก็เลยไม่ แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าพี่เลยคนนั้นตามหาพี่ตามนะไม่ต้องมาบอกกูกูรำคาญรู้ป่ะไม่ได้มีอะไร ที่แบบว่ามีสาระอะไรให้กับชีวิตเลย กูเห็นไอ้เหี้ยไลฟ์สดยังดูดขี้ฟันอยู่เลยเหี้ยแล้วจะมาทำน้องโอ้โหออกลูกออกเก๋าออกเหี้ยอะไร ออกลูกเก๋าเก่งไอ้เหี้ยมึงเก่ง ไม่ใช่มึงเก่งมึงเก๋าทำไมมึงไม่ไปปราบโจรใต้อ่ะรอเหี้ยอะไรอยู่อะ มึงบ้าปะเนี่ย
แชร์ไปให้คนฟังหน่อย คาถาชินบัญชร
เพื่อ
แชร์ไปให้คนฟัง
ฮะ มึงเก่งมึงเจ๋งไอ้สัตว์ ที่มึงท้าเนี่ยบอกแข่งกับกูก็ได้เนี่ยมึงทำไมไม่ไปปราบโจรใต้ไอ้เหี้ย
คงรับจำนำประมูลของ
รอเหี้ยอะไรอ่ะ ไปปราบโจรใต้นู่นพวกกูไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย มันก็ไม่ได้เก๋าด้วยไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นมาเฟีย อะไรวะ ยังไม่จบอีกจบหรอกมันเพราะพวกมันบ้า มีหวีไหมวะ หวี
ข้าง
ไม่มี
พูดดีๆหน่อย ให้ยืมก็ได้ขออนุญาตยังเหรอ
กระโดดบนตูดเป็ดเลย
ลูกสมัยไหนเนี่ย
เว้ย
ลูกไหม
ผมว่างขึ้นไปหาครับได้เด้ไอ้น็อต มาหา
เดี๋ยวเราก็จะลงไปอยู่แล้วยีกลับมารอบนี้คงได้ลงแล้วแหละ
นะ ทำอะไรให้มันมีสาระหน่อยไม่ใช่นั่งไอสัตว์ไลฟ์สดด่าคนอื่นด่าคนนู้นด่าคนนี้ท้าคนนั้นตีท้าคนนี้ตี ไม่มีประโยชน์เอาเวลาทำมาหาแดกครับ มาก็ทำ มีสาระบ้างกูถามหน่อย ไม่มีสาระหรอกชีวิตกูอะ มึง สาระว่ามึงทำเนี่ยไอ้เหี้ยไลฟ์สดท้าคนอื่นตีท้าต่อคนอื่นต่อยอ่ะก็มีสาระสาระเลวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย นะเลิกนะครับเลิกนะครับ นะฮะเลิกนะฮะ นะครับ
พอยัง จะโทรหายี
นะเลิกนะฮะนะ งานพี่ก๊อฟขอถ่ายรูปด้วยนะพี่ชายได้ครับเอ้ยวันที่เท่าไหร่วะงานพี่ก๊อฟอ่ะ29แล้ววะ29กรกฎาคมมาเดือนหน้าอันนี้มิถุนาใช่ไหม
ไม่มา
อ๋อสิ้นเดือนหน้าใช่ป่ะ สิ้นเดือนหน้าก็น่าจะแบบเดินเริ่มปกติแล้วละมั้งเนอะ
อืม
เพราะนี่ก็เริ่มเดินเริ่มอะไรละ นะก็เลิกซะนะนะนะ
มันไลฟ์สดด่า
นะ
ไลฟ์สดด่ามึงอยู่แล้วตอนนี้
เออ
เหรอ
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
ชื่อเฟซอะไร
เอ้ยกูรู้ท็อปผมพิมพ์ไปไอ้ท็อปบึงอะไรบึงอะไรที่อะไร
ลา ลายก็เลือน
อ่ะเปิดหน่อยไอ้สามีคนไลฟ์สดด่ากูนะมาเดี๋ยวกูโต้มาไลฟ์สดมา
เดี๋ยวเอาชื่อเฟซก่อน
กูรู้
ใช่อ่ะคนเดียวกันเหรอ
ใครอ่ะ
มันมีคนกัดมึงตั้งเยอะกัดก็กัดไม่เข้าไอ้เหี้ย
ไร้สาระไอ้พวกเหี้ย
ให้ไปรับฟันมาก่อนให้คมหน่อยค่อยมากัด
เลิกนะครับเลิกแล้วว่ะ
ท็อปอะไรนะ
เลิก พิมพ์เลยท็อป สิตาไปนะ เลิกซะนะเลิก เลิกทำตัว นะ เลิกทำมีสาระเร็ว
ไม่มี
นะ ก็ช่างแม่งมันแล้วก็ ครับนะฝากพี่ นะครับว่า พี่นะ ครับไม่มีอะไรกับพี่ผมฝากถึงพี่ ผมไม่ได้มีอะไรกับพี่นะครับเพจท็อป พี่กูไม่ได้ยุ่งเหี้ยอะไรไม่เคยรู้จักด้วยพี่ลุงพี่เด่นเนี่ย พี่เด่นเมืองกาญเนี่ยนะไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยไปคล้องแวะไม่เคยไปพูดถึง
ลาเจ
รู้ไหม รู้ไว้ซะนะ แล้วก็
ลาวกาว ยังมาโซ
เลิก นะครับเตือนนะครับเลิกนะครับนะเลิกไลฟ์สดสักที เพราะว่า
อ๋อคลิปเก่าคลิปเก่าเธอ
มัน ไร้สาระหรือว่า แล้วก็มันเป็นแบบอย่างให้ แบบอย่างไม่ดีกับเยาวชนด้วยอย่าพูดเลยว่านักลุงนักเลงอะไรกูเดินมาถึงขนาดนี้แต่ตอนนี้กระแสโซเชียลมันแรงครับนะทำอะไรให้มันออกสื่อออกสังคมแต่อะไรแต่ทีพวกคุณก็มีคนติดตามกันอยู่เยอะ นะฮะสมควรที่จะทำ
อ่ะมันมีเบอร์เธอด้วยนี่ ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่ สมควรที่จะทำอะไรให้เป็นแบบอย่างให้กับเด็กและเยาวชนนะครับ นะ
นี่
เล่
ที่เรารู้จักวะ
ใครรู้จัก
ชื่อเด่นไม่ใช่ชื่อเด่นเดียวกันปะ
เด่นไหน
คนละเด่น
เด่นไหน
ที่บ้านโป่งคนละเด่นเนี่ย
มันโป่ง โป่งไหน โป่งไหน
เดี๋ยวก่อนเออคุยไปก่อนเดี๋ยวค่อย
โป่งไหน
ที่เราเจอที่บ้านโป่งชื่ออะไรนะชื่อเด่นปะ
เจอที่ไหน
ที่บ้านโป่งอะ
ตรงไหนอะ
ตรงตลาด ชื่ออะไรวะพี่คนนั้น ที่เป็นดีเจปะ
ไม่ใช่
อะไรคนละคนละ
โอเค
ไลฟ์สดาโชว์หน่อย FC
เอาไว้แค่นี้ครับนะ เลิกนะครับ เลิกทำตัวมีสาระได้ละรู้ป่ะ สาระเลวรู้ป่ะให้มีสาระดีบ้าง แล้วก็เลิกสาระเหมือนกันนะสาระแน รู้ไหม